อันนี้ก็เป็นเรื่องของมนุษยธรรมเหมือนกัน พ่อคนหนึ่งจะทิ้งภรรยากับลูกในท้องของตัวเองได้ลงคอไหม
ครับ
ถ้ารู้ว่าลูกในท้องไม่ใช่เด็กผู้ชายที่ตัวเองคาดหวังไว้ อันนี้เป็นคำถามจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นพริตตี้สาวที่ชื่อว่าคุณเนย เธออายุ 36 ปี
อืม
บอกว่าได้รู้จักกับพ่อของลูก คนนี้ผ่านแม่สื่อจีนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอยู่คอนโดใกล้กันนะคะ แนะนำนักธุรกิจชาวจีนวัย 42 ปีให้เธอรู้จัก ก็คุยแล้วรู้สึกว่าเข้ากันได้ดี คบหากันตามปกตินะคะ ฝ่ายชายอยู่เมืองไทย 1 สัปดาห์กลับไปเมืองจีนก็ยังคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชัน ถึงขั้นที่ฝ่ายชายพาญาติกลับมาเมืองไทยอีกรอบนึง และทำพิธีสู่ขอ
ครับ
นะคะ เตรียมพิธีแต่งงานแล้ว ฝ่ายชายบอกเธอว่าอยากมีลูก 2-3 คน ทีนี้คนชายหญิงเนาะอยู่ด้วยกันก็มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง จนกระทั่งเธอตั้งท้อง ฝ่ายชายดูแลเธอดีทุกอย่าง ในระหว่างที่เตรียมงานแต่งไปด้วยไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วนะคะ เตรียมของชำร่วยงานคืบหน้าไป 70% แต่เธอเป็นคนสำรองเงินใช้จ่ายค่างานแต่งแสนกว่าบาท ฝ่ายชายบอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานแต่งจะคืนให้
อืม
ทีนี้ฝ่ายชายกลับเมืองจีนไปในช่วงที่หมอนัดตรวจสุขภาพเด็ก และมันเป็นช่วงที่สามารถตรวจเพศเด็กในท้องได้แล้ว
ครับ
และผลออกมาว่าเป็นลูกสาว เธอแจ้งฝ่ายชายไปปุ๊บ ฝ่ายชายขอเลื่อนงานแต่งทันทีบอกไม่พร้อม หลังจากนั้นไม่ตอบแชท เธอถึงขั้นเดินทางไปหาที่เมืองจีนก็ติดต่อไม่ได้ ไปหาแม่สื่อที่เป็นคนแนะนำให้รู้จักกันที่อยู่ห้องคอนโดมิเนียมใกล้ๆกันน่ะ
อืม ที่บอกเป็นญาติกับผู้ชายอะ
แม่สื่อกลับบอกเธออย่างนี้ว่าปกติฉันแนะนำให้ใครแต่งงานเขาได้ลูกชายทั้งนั้น มีแต่เธอที่ได้ลูกสาว
อ้าว มันกำหนดได้เหรอ
แล้วแม่สื่อก็ไม่ยอมเป็นตัวกลางติดต่อให้เธอเลยรู้สึกว่าที่เธอเจอนี่เป็นขบวนการล่าลูกชายใช่ไหม
<chuckles>
คือหลอกผู้หญิงแต่งงาน ถ้าไม่ได้ลูกชายก็จะทิ้งแบบนี้
อืม
ก็เลยไปร้องกับเพจสายไหมต้องรอดค่ะ
โอ้ ครับ
แล้วเราบอกเขาว่าตอนแรกทุกอย่างมันดู ไม่มีอะไรน่าสงสัยเลยอะค่ะ ทุกอย่างคือนอกจากเราคนเดียวที่มีส่วนตัดสินใจ ครอบครัวเราก็ช่วยดูแล้ว ที่หนูโดนกระทำแบบนี้แล้วไม่มี กฎหมายอาญาข้อไหนรองรับการกระทำแบบนี้เลย ซึ่งหนูรู้สึกว่า บางทีความเสียหายที่เกิดขึ้นมันมากกว่าเราแบบ โดน โจรปล้นหรือข้อหาอื่นๆเพราะว่ามันเป็นแบบ
จากเดิมกำหนดวันแต่งงาน 9 กันยายนนะคะ
ครับ
ตอนนี้ล่วงเลยมาเนี่ยปลายปีธันวาแล้วยังติดต่อหนุ่มจีนคนนั้นไม่ได้เลยอะ
อืม
แล้วเด็กจะ